สวัสดีครับผมช่องไอ้ป่าน1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับก็คือให้ดูทรงนะครับ ทรงหมายความว่าทรงจัดทรงยกสูงนะครับเป็นรถตัวต่ำนะครับ Navara np300 ตัวต่ำนะครับ รถผมเป็นตัว เตี้ยนะครับ เกียร์มันนวลธรรมดานะครับปี2018นะครับ ก็ยกโดยการใช้แหนบแอดนะครับแต่ให้ดู ของที่ติดตั้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับแหนบสีฟ้าเนาะ แหนบแอดนะครับยก 1.5 นะครับ บวกกับโช้คแคมโบนะครับ ปรับแปดแล้วก็ข้อต่อ เสริมโช้คนะครับ ข้างหน้ายก 1.5 นะครับ โดยการ ใช้ ก้อนรองหัวโช้คนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูทรงกันนะครับ ว่าจะมีคลิปแรกนะครับที่ว่าถ่ายมืดๆอันนี้ก็จะคือให้ดูตอนกลางวันนะครับว่า ความสูงนะครับสูงมากแค่ไหน ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับ Ford Ranger หรือ โตโยต้านะครับความสูงก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณ 2 คืบนะครับ ครับก็เอามาให้ดูกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ